And you're now a slave until the end of time. Nothing stops the madness turning on the dirty, pull the trigger. You should have known the price of evil, and it ends.
โอเคครับ มาเจอกันอีก part 2 part ที่2เจอกัน เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ ปึ๊บโอเคครับเราจะไปด้วยความรวดเร็วครับเพราะเรายังไปไม่ถึงไหนเลย โอเค เราจะไปด้วยความรวดเร็ว ทันใจ ปึ๊บ เจอแล้ว ก็จะเล่นไปเวลสูงๆแล้วค่อยเลิกละกัน นะครับ โอเค อ้าวเจออีกแล้วอะไรวะ ไปที่อื่นสักหน่อย โอเคเรามีท่าใหม่แล้วใช่หรือเปล่าโอเคเอาละ เดี๋ยว ไอ้นี่มันไม่ให้เราไปไม่รู้เพราะอะไรผมอ่านอังกฤษไม่ออกฮะ เฮ้ยหนู เดี๋ยวนะ ข้างหลังโอเคครับ ครับ กดเราต้องกดเร่งสปีดไว้ ดูไม่ทันก็อย่าว่ากันนะครับ ก็เราก็มือใหม่อยู่เชียงเชียงอย่างช่างช่างช่องช่างช่องช่างช่อง โอเคอ๋อเนี่ย โอเคครับเราจะได้ไปที่อื่นต่อแล้ว ใช่หรือเปล่าไม่รู้ดูก่อน ว่าไงจ้าที่รัก ที่รักเจ๋อ จะหนีไปไหนมา ด็อกเตอร์ เฮ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ โอเค ไปไหนวะ สวัสดีครับแม่ผมมีอะไรให้ใช้ครับโอ้โหให้ไปไหนเนี่ยผมอ่านไม่ทันเลย โอเค เข้าบ้านปะวะ เอ้ย เอา เอ้ยแล้วเราจะออกมาทำไม เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บนะครับเปิดแอร์กันร้อน มาแล้ว โทษทีที่ทำให้เสียเวลา โอเคเราจะไปด้วยความรวดเร็ว แม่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 กินข้าวยังแม่จ๋าแม่จ๋า โอเค โอเคครับไปแล้วไปแล้วขึ้นห้องขึ้นห้อง โอเค โอเคเราไปผจญภัยข้างนอกดีกว่า โลกกว้างอันกว้างใหญ่ เราเวล10แล้วน่าจะไปที่อื่นได้ น่าจะได้มั้งตอนนี้ไฟที่ห้องผมเสียอยู่ครับ เซ็ง อยู่ในที่มืดและก็ที่ร้อน โอเคอะอะไรวะ รีบเนี่ย โอเค โอเคเราไปกันต่อ โอเคมันไม่ขวางทางเราละ โอเค โอเค มันท้าเรา เราก็จัดให้มันหนึ่งเจอ เดี๋ยวเราจะไปด้วยความรวดเร็วนะ เราจะได้ไปแคลสเกมอื่น เฮ้ยลุง โอเค อ้าวไม่ใช่ลุงเหรอวะ ไอเราก็นึกว่าลุง หันหลังให้ก็นึกว่าสแก่เลย โอเคครับเราเวล11แล้ว เราจะไปด้วยความรวดเร็วเราจะดูว่าการพัฒนาของมันเป็นยังไงบ้าง โอเคไอ้นี่พุ่มไม้พุ่มไม้ ไม่เอามันไม่สู้กับเรานะเฮ้ยโหของ ไม่ได้อย่างนี้ต้องไป เดี๋ยวเราต้องไปเก็บของ แม่มา แป๊บ ตัวมันแล้วมันจะให้เรามาด้วยทำไมวะ ยังมามันเล่นเองได้ เออ อ๋อจับให้เราหรือเปล่าวะ น่าจะสงสัยจับให้เราเว้ย เย้ จับให้เราว่าโคตรเจ๋งอะ เฮ้ยเลอ เฮ้ยมันคุยนานหรือเรากดซ้ำอะโอเคเขา back ว่าไปเมื่อกี้ลืม save เลย yes รอสักครู่นะครับ <coughs> เมื่อกี้ไปกินช็อกโกแลตมาโอ้เสียงแย่กว่าเดิมเลย เสียงแย่กว่าเดิม โอเค yes bye yeah เดี๋ยวเขาจะทำโอ้11อันแทบช็อก5อันก็1,000ละโอเค5อันก็พอ yes เชือกไว้ทำอะไรวะ สเปรย์ไว้ทำอะไรอีก โอเคแค่นี้แหละ เอาแค่นี้บรรเทาชีวิตไปก่อน เฮ้ยไม่เอา โอเค Peace again เฮ้ยโอ้อะไรวะ โลกใบกลมกลม ยืนจะแบ่งยงเจอเจอเจ โอเคเอา ขอโทษด้วยนะครับที่เสียงไม่ดี เอ้ยโอ้โห ตบ ตบ ตบดิโอเค โอเค โอเค ไม่โตช้ากันวะ ตื้อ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 นี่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  โลกไว้กับเกิม โอ้เฮโดต่อยพี่ไปละน้อง ได้ไอ้แว่นวอนซะแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอุ๊ย เฮ้ยตัวนี้น่าสนเว้ยสีสวย เฮ้ยขออีกสักทีอย่าตายนะเว้ย นั่นแหละ yes โอเค yes จับ ติดแน่นอนอย่างนี้ ติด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 นั่นแหละ เย่ yes ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ โอเค I I I C E I I I C ไม่รู้เขียนงี้เปล่าไม่เก่งอังกฤษ ช่างมัน I C โอเค7 บวก 4เป็นไรวะ ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวใช้ตัวนี้สู้ไปก่อนแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว โอเคครับ ไป ได้จะตายไป ให้ลอนลอนลอน ลอน จีบหน่อยดิ จีบหน่อยแซ่อะไรวะยิงเหรอยิงเหรอ บัดเจ้า yes เก็บไปเราไม่รู้มันคืออะไร ไม่ เราเก็บต้นไม้เราก็ต้องช่วยโลกใช่ไหมครับ ก็ ปลูกหนึ่งต้น เอ๊ะมันปลูกได้หลายต้นเลยนะ แต่เราปลูกแค่นี้แหละ ปลูกเยอะไม่ดีแล้วเดี๋ยวไม่เหลือให้ตัวเองเย่ ไม่ขึ้นบนไงวะ ไม่ได้ไม่ได้เรายังไม่ได้แวะบ้านเราไม่ไป พระเจ้า อ้าวไอ้นี่วอนนี่วอน เล่นแล้วมันเล่นแล้วมัน มันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวก็มีคนมาว่าผมปัญญาอ่อนโอเคช่างมัน อะไรวะ โอ้โหแต่ละตัว โอเค แล้วก็เพิ่มเลือดดิ ยากอะไร ยาก ใกล้หมดแล้วนี่หว่า โอเค เราเพิ่มตัวนี้ไปก่อนละ เราต้องผจญภัยอีกยาวไกล โอเคครับ เราก็ ด้วยความว่าผมยังมือใหม่ ผมจะพยายาม ดัดแปลงฝีมือให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะด้านต่างๆนะครับ สัญญาว่าจะดัดแปลงไม่ก็หายไปกับตาเราเล่น โอเค โอ้ level up level up โอเค บ๊ายบายน้อง โอเค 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 บ๊ายบาย เชี่ยไป ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวเจอ monster เฮ้ย เรายังไปที่อื่นไม่ได้ แล้วเราไม่ได้เก็บไอ้ข้างบนเนี่ย อะไรวะ มีแต่คนวอน โอเค เอาเฮ้ย โหแม่ง นิสัยเสียมากเลยอะ มาเพิ่มเลือดทำไมเฮ้ย คนกูกำลังเล่นอยู่ มาเพิ่มเลือด เซ็งเป็ดเลย เพิ่มเลือดนี่ โอ้ เย้เย่เจอจัง โอเค วิ่งวิ่งผ่านวิ่งผ่าน พระเจ้า โห เฮ้ย ลบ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  เจอแล้ว ทางนี้นี่เอง นั่นไง ฟึบฟึบ yes sir โอเค save โอเค วิ่ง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  โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เอ๊ะ ดู back ก่อน black black girl เย้ ดูเรามี10อัน Pokemon โอเค โอเคเด็ด อ๋อ monster ที่เราเจอตัวอะไรแล้วบ้าง โอเค โอ้ เอ้ย ตัวนี้โหดอยู่ เอีย เนี่ย เดี๋ยว back เดี๋ยว เราต้องเพิ่มเลือด เอ้ย ไม่เอา เราต้องเก็บไว้ ยามฉุกเฉิน เราไม่จะใช้มั่วซั่วไม่ได้ ใช่ไหม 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 ที่นี่ที่ไหนวะ เข้าไป เข้าไป Let's go This is let's go เผื่อมีของ โอเคไม่มีอะไรออก โอเคนั่งเรือไม่ได้ไป อุ้ย อะไรวะ วอแล้วสิวอแล้วไอ้น้อง เฮ้ยโหย กี่นาทีแล้ววะ งั้นเราก็จบกันแค่นี้แล้วครับเอ้ย เช็ดตาลุง เอ้ยไม่ใช่ตาลุงชอบเห็นพี่เป็นตาลุงทุกทีโอเคครับ จบแล้วบ๊ายบาย ชิปคืออะไรวะ อ๋อ Pokemon ที่เราจะลนต่อไปนี่ว่ะ เราก็โง่ตั้งนานโอเคครับเดี๋ยวจะรีบปิดละ โอ้ อีมี เฮียไวๆ เวลานานแล้ว เมียวเมียวเร็วเร็วเร็วให้ว่อง โอเคจบ โอเคเวล14แล้วบ๊ายบายครับ thank you.